โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ประเภทประกาศนียบัตรนอนดีกรี การปลูกผักปลอดภัยส่งเสริมเกษตรแบบ Smart Farmer กิจกรรมการคำนวณต้นทุนการผลิตสำหรับผู้ประกอบการ โดยวิทยากร ดร.เกรียงไกรนามใน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนทรียาชัยปัญหา ให้กลุ่มเกษตรกรที่จะพัฒนาเป็นผู้ประกอบการแบบ Smart Farmer บ้านโพเงิน ตำบลนาสีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งการอบรมได้มีการให้ความรู้ในเรื่องของการคำนวณต้นทุนของสินค้าทางการเกษตร ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชีสำหรับกลุ่ม และการทำบัญชีสำหรับครัวเรือน
บาท แล้วก็ค่าปุ๋ยสี่สิบบาทหนึ่งกิโลจ้ะแล้วก็ยางรัดผักบุ้งสิบบาท แล้วก็ถุงใส่ผักอีกยี่สิบห้าบาท จ้ะรวมทั้งสิ้นแบบต้นทุนการผลิตทั้งสิ้นมันจะเป็นเงินเอาสามอย่างมารวมกันก็จะเป็นหนึ่งพันสามสิบห้าบาทจ้ะ
จากการอบรมนำไปสู่ผลลัพธ์ของการปฏิบัติได้ดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิราศรีทองสาค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า ฉันชื่ออนุรักษ์ เชี่ยวนิดจ้า
ค่ะ หลังจากที่เราได้รับ องค์ความรู้นะคะจากทางมหาลัยนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการคำนวณต้นทุนทางการเกษตรแล้วก็ในเรื่องของการบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะก็คือวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ค่ะ ค่ะเรามาต้นคำนวณต้นทุนของผักบุ้งแก้วของเรานะคะอย่างผักบุ้งแก้วของเรานะคะวัตถุดิบก็คือหลักๆเลยก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของยอดพันธุ์ผักบุ้งแก้วนะคะอ่าอ่าเราซื้อมายอดละหนึ่งบาทนะคะเราซื้อมาเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทแล้วก็จะมีในส่วนของปุ๋ยคอกนะคะก็จะเป็นเงินเจ็ดร้อยบาทค่าปุ๋ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทอันนี้คือทุกอย่างที่เราพูดมาคือเราคำนวณ ต้นทุนแรกเริ่มก็คือหนึ่งปีของเราเลยนะคะก็ในส่วนของแรงงานเราก็จะเป็นค่าน้ำมันรถไถห้าร้อยบาทค่าคนไถห้าร้อยบาทค่าแรงในการดูแลและการเก็บผลผลิตเนี้ยเราตีให้กับสมาชิกว่ากิโลกรัมละห้าบาทนะคะก็คือเราเฉลี่ยปีหนึ่งเราจะได้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบกิโลกรัมเราก็คือ คิดเป็นค่าแรงทั้งหมดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในส่วนของค่าโสหุ้ยต่างๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของค่าถุงที่เราเก็บผลผลิตแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะคะเราคิดเป็นหกร้อยบาทต่อปีค่ะ รวมทั้งหมดนะคะต้นทุนของผักบุ้งแก้วของเรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นกับสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในส่วนของปริมาณนะคะที่เราคาดการณ์ว่าหนึ่งปีของเรานะคะเราจะได้ผลผลิตอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบกิโลกรัม เราคำนวณต้นทุนออกมาแล้วผักบุ้งแก้วของเราจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทจุดสิบสี่ สตางค์นะคะ
ในการลงทุนประกอบอาชีพทำสวนกล้วยน้ำว้า ระหว่างวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง วันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ จากการขายกล้วย น้ำว้า หนึ่งหมื่นบาท ขายหน่อพันธุ์สองหมื่นบาท ขายต้นกล้วย ต้นละสิบบาท ประมาณห้าร้อยบาท ขายใบตองสองพันบาท ขายปี ขายยอดหนึ่งพันบาท รวมรายได้ สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทต่อปี หักต้นทุน ค่าใช้จ่าย ขั้นตอนการเตรียมผลิต หนึ่ง ค่าเตรียมดินหกร้อยบาท ค่าหน่อพันธุ์สามต้นร้อย ห้าพันหนึ่งร้อยบาท ค่าแรงงานเจ็ดวัน รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาท คิดกำไรและขาดทุน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
สวัสดีค่ะ ชื่อเมตตาชูชานะคะ จะมานำเสนอการทำบัญชีครัวเรือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาการทำบัญชีครัวเรือนประจำเดือนสิงหานะคะ วันวันที่หนึ่งยกยอดมาจากเดือนที่แล้ว สองพัน บาท แล้วก็รายรับก็ สองพัน รวมรายรับ สองพัน บาท ค่าอาหาร หกสิบ ค่าน้ำ แปดสิบ รวมรายจ่ายก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ วันที่สองก็ซื้อปุ๋ยยูเรียใส่ข้าวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมรายจ่ายก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วันที่สามก็รับจ้างดำนา สองร้อยห้าสิบ รวมรายรับของวันที่สามก็ สองร้อยห้าสิบ ค่าอาหาร หนึ่งร้อย แล้วก็รวมรายจ่ายก็ หนึ่งร้อย บาท รวมรายรับรายจ่ายของเดือนสิงหานี้ทั้งหมดก็รายรับก็ได้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ รายจ่ายก็ สองพันหกร้อยสิบ บาท ยอดเงินคงเหลือจากเดือนก่อน สองพัน บาท รวมรายรับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ รวมรายจ่าย สองพันหกร้อยสิบ บาท ยอดที่ยกไปเดือนหน้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับการทำบัญชีนะคะ ทางกลุ่มหรือว่าทางเกษตรกรต้องขอขอบคุณทางมหาลัยนะคะ ที่มาให้ความรู้สำหรับการคำนวณต้นทุนของเกษตรนะคะสินค้าการเกษตรของเรานะคะในไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในนามกลุ่ม หรือว่าในนามรายบุคคล ก็เป็นเป็นผลดีและเป็นผลประโยชน์ให้กับทางเรามากๆเลยค่ะ และสิ่งสำคัญเลยคือเป็นในส่วนของบัญชีครัวเรือนนะคะ ก็คืออาตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้ค่ะว่าสิ่งที่เราต้องดูแลครัวเรือนของเราปรับปรุงของเราค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็คือเราสามารถควบคุมดูแล แล้วก็สามารถวางแผนการใช้ชีวิตของเราได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ